ต้มน้ำเนาะแตงกาแฟกินยามมื้อเช้าเนาะ หม้อมันดำเนาะเพราะว่าเฮาดังไฟมันก็เลยเป็นหม้อดำหม้อดึกดำบรรพ์เนาะใส่มาหลายฟ้าหลายปีเลยใส่ดนแล้วท่านผู้ชม <laughs> ต้มน้ำดื่มกาแฟน้ำกันยามมื้อเช้าเด้อเนาะยามมื้อเช้า หลังจากหม้อเนาะมันดำหลายเนาะจะได้เอาอันนี้มาใส่ท่านผู้ชม เอาอันนี้ใส่เนาะ เอาอันนี้ใส่ท่านผู้ชม หม้อมันดำหลายเนาะเอานี่ใส่บ่ให้หม้อดำเนาะสวยบ่ให้ควันถึกหม้อเนาะ เออ มันก็จะลดเมื่อก่อนบ่ได้ใส่มันก็เลยดำเนาะ <laughs> ต้มน้ำดื่มกาแฟท่านผู้ชม ต้มน้ำดื่มกาแฟยามมื้อเช้า สบายดียามเช้าท่านผู้ชมสบายดี นะ ตอนนี้เนาะปอเป็ดมีกาน้ำอยู่หนึ่งใบ เอาไว้ต้มน้ำให้แม่กิน และเอาเติมต้มน้ำเฮ็ดกาแฟ กินเนาะ เทน้ำร้อนลงไปเนาะจักหน่อยจักหน่อยเนาะมันฟดก่อนมันเดือดก่อนท่านผู้ชม <laughs> ฟดแล้วน้ำฟดแล้วน้ำฟดแล้วน้ำเดือดแล้ว มามาท่านผู้ชมมาดื่มกาแฟน้ำกันยามมื้อเช้าเด้อเนาะ กาแฟซองสำเร็จรูปเนาะ ยังบ่ทันได้ซื้อกาแฟดำมากินเนาะกาแฟดำก็กินคือกันเนาะ กินทุกกาแฟ ทุกกาแฟเนาะ ดื่มกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้อง เด้ ตัวค่อยมีกาน้ำหนึ่งใบ ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ เติมน้ำร้อนลงไปที่แก้วกาแฟ นี่โอ้ หม้อคลาสสิกบ่คลาสสิกบ่ <laughs> คลาสสิกอยู่บ่ท่านผู้ชมคลาสสิกอยู่บ่มามามาดื่มน้ำกาแฟน้ำกันยามมื้อเช้าสดชื่นน้ำกันเด้อ บรรยากาศธรรมชาติหลังบ้านหลังสวนเนาะ กับจะมีหญ้าหกแน่เล็กน้อยมีผักนางเลิศแน่ มีอ้อยแน่อ้อยดำ อืม ออกอายทวนทวนเนาะออกอายทวนทวน ท่านผู้ชม ออกอายทวนทวนมาเด้อมาเด้อมาดื่มกาแฟน้ำกันเด้อ เอกาแฟน้ำกันท่านผู้ชม ดื่มกาแฟน้ำกัน ออกอายทวนๆเนาะ มาเด้อมาสดชื่นน้ำกันเด้อดื่มกาแฟยามมื้อเช้าสดชื่นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมออกอายทวนๆเนาะมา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  ดื่มกาแฟน้ำกัน อากาศบรรยากาศดีๆ มาเด้อเนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกการรับชมเด้อปะมันเย็นก่อนจังหน่อยจังกิน <laughs> ปะมันอุ่นๆจังหน่อยก่อนเนาะยังฮ้อนอยู่เป่าหูดเป่าหูดเนาะ โดยถ้าว่ามักนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ปอเป็ดเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆทุกการรับชมขอบคุณหลายๆเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่ง laos ฝั่งไทยเด้อเนาะ ทั่วโลกเลยเด้อ Thank you for watching มาดื่มกาแฟน้ำกันเนาะ เนาะเฮอคาเฟ่ เนาะ drink บ่ drink coffee <laughs> มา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 ท่านผู้ชม